รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหม ได้สิครับ ถ้าไม่ได้เนี่ยนะฮะผมไม่เอามาสอนหรอก ไอ้หมอนี่ต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่เพราะว่าถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยก็คงจะมานั่งอยู่กับผมแบบนี้แหละฮะ คนธรรมดาจะไปนั่งอยู่บนเขาทำไมเล่านะครับ Oh my god นี่มันมหัศจรรย์มากเลยนะเนี่ย นี่คือรายการจีนจำเป็น รายการที่ผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการ และผมครูพี่ป๊อป ณัฐพงศ์ นําศิริกุล รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจคนจีนมากขึ้น และคนจีนรู้จักเมืองไทยมากขึ้น ในมุมมองใหม่ๆที่กว้างขึ้น รับรองว่าสนุกกว่าเดิม ลึกกว่าเดิม และพบกับการเรียนภาษารูปแบบใหม่ได้ในจีนจำเป็น各位亲爱的观众朋友们，大家好，欢迎各位收看จีนจำเป็น我是电视台节目主播周老师สวัสดีครับนักเรียนที่เคารพรักทุกท่านฮะขอต้อนรับเข้าสู่รายการจีนจำเป็นนะครับตอนนี้อยู่กับผมครูพี่ป๊อป ณัฐพงศ์ นําศิริกุลนะครับ ล่าสุดนะครับซึ่งเป็นข่าวที่ดังไปทั่วโลกเลยนะฮะหลังจากที่มีนักบินอวกาศ3ท่าน เนี่ยค่ะเซิ่งทังหวงปัวหวังปัวหมิง กลับมาจากอวกาศนะครับซึ่งจีนเนี่ยนะฮะส่งขึ้นไปถือได้ว่าครั้งนี้เป็นการทำลายสถิติที่เคยทำมาทั้งหมดนะฮะก็คือยาวนานมากกว่า 90 วัน โดยมีภารกิจสำคัญทั้งหมด 4 อย่าง แล้วก็ จะต้องออกไปข้างนอกยานทั้งหมดเนี่ยนะฮะ2ครั้งก็คือเหมือนกับในหนังที่เราเคยดูนะฮะแต่ต้องออกไปข้างนอกยานแบบมันจะลอยเคว้งคว้างเลยนะฮะเอาล่ะ เราจะได้ความรู้อะไรบ้างจากการที่จีนเนี่ยออกไปสำรวจอวกาศและเดินทางกลับมาในครั้งนี้ สำหรับยานอวกาศนะครับ เราจะ ผมไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ รัฐบาลจีนเขาตั้งชื่อว่า เฉินโจว อีกรอบนะครับเฉินโจว คนจีนเนี่ยเก่งในเรื่องของการตั้งชื่อมากเลยนะครับแล้วไม่ว่าจะตั้งชื่ออะไรก็ตามเนี่ยก็จะ มีความหมายที่สื่อให้เห็นถึงความตั้งใจว่าเขาอยากจะให้ คนคนนั้น สิ่งสิ่งนั้นสิ่งของอันนั้นหรือเรื่องราวอันนั้นเนี่ยมันมีความหมายหรือว่าสำเร็จจุดประสงค์อย่างไร มีดาวเทียมที่โคจรรอบโลกนะครับบางอันจรวด ก็ชื่อว่าฉางเอ๋ออย่างนี้นะฮะฉางเอ๋อคืออะไรฉางเอ๋อนี่มาจากตำนานฉางเอ๋อเปิ้นเย่ ก็คือเทพธิดาฉางเอ๋อบินขึ้นสู่ดวงจันทร์เห็นไหมมันก็สอดคล้องกันนะครับก็เลยเอาชื่อของนางฟ้าฉางเอ๋อบนดวงจันทร์เนี่ย มา ใช้ในการตั้งชื่อกระสวยอวกาศนะแต่ว่ายานลำล่าสุดตั้งชื่อว่าเฉินโจว คำว่าเฉินตัวนี้แปลว่า เทพเจ้า นะ like God นะไม่ได้หมายถึง God เลยนะ เข้าใจไหมฮะคำว่าพระเจ้าเนี่ยนะฮะก็คืออีกอันหนึ่งนะฮะเหล่าเทียนเหย่นะฮะแต่คำว่าเฉินตัวนี้ก็คือ เทพอะนะฮะขั้นเทพอะพอนึกสภาพออกไหม เวลาที่เราไปไหว้ตามศาลเจ้าหรือว่า ตี้จูเหย่หรือว่าที่คนไทยเราออกเสียงว่าตี่จูเอีย ด้านหลังจะมีตัวอักษรตัวใหญ่เขียนไว้ว่าเฉิน เฉินตัวนี้แปลว่าเทพ นะฮะอ่ะดูก่อนนะตัวอักษรเฉินอยู่ตรงนี้นะครับ อีกอันหนึ่งคือคำว่าโจ นะ เฉินกับโจเนี่ยมารวมกันได้อะไรคำว่าโจตัวนี้ก็คือทวีปหรืออาจจะแปลว่ารัฐก็ได้มลรัฐ state นะฮะแต่ส่วนมากจะหมายถึงทวีปมากกว่าภูมิภาคนะฮะ ทวีป กับเทพมารวมกันก็คือทวีปแห่งเทพนี่เอง นะครับก่อนที่จะเรียกประเทศจีนว่าจงหวาเหรินหมินก้งเขอกัวอย่างในทุกวันนี้จีนเปลี่ยนชื่อมามากมายนะครับในสมัยโบราณนะครับชุนชิวจ้านกัวไล่ลงมาจนถึงซันกัวเหยียนอี้จนกระทั่งถึงราชวงศ์หมิงชิงมันก็มีชื่อหลากหลายชื่อแต่ชื่อหนึ่งที่ฮิตมากในทุกยุคทุกสมัยแล้วก็เรียกกันมาโดยตลอดก็คือขนานนามว่า เฉินโจว ดินแดนแห่งเทพเจ้าการตั้งชื่อยานอวกาศว่าเฉินโจวเนี่ยก็สื่อความหมายว่า สงสัยนะครับดินแดนแห่งเทพเจ้าเนี่ยจะขยายจากโลกใบนี้ขึ้นไปสู่ห้วงอวกาศซะละเป็นการขยาย territory อย่างหนึ่งของจีนแต่พอรู้จักชื่อ เฉินโจวว่าเป็นชื่อของยานอวกาศแล้วเนี่ย เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมได้สิครับถ้าไม่ได้เนี่ยนะฮะผมไม่เอามาสอนหรอกนะครับคำว่าเฉินตัวนี้เนี่ยพอมันเป็นเทพใช่ไหมฮะก็ ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นบ่อยๆกับเทพนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรื่องที่มันเฉินขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องเป็นเรื่องที่แปลกมากเช่นผมบอกว่า太神奇了ถ้าฉีก้วยเนี่ยคือแปลก นะลองดูนะคำว่าฉีก้วยนี่คือแปลก แปลกนี่มีทั้งแปลกในทางบวกแล้วก็แปลกในทางลบ แต่ถ้าผมบอกว่าเฉินฉี เฉินฉีนี่ก็คือแปลกแบบเทพ ถูกต้องไหมเพราะมีคำว่าเฉินที่แปลว่าเทพอยู่เพราะนั้นแปลกแบบเทพนี่คือดีหรือไม่ดีดีครับเพราะนั้น太神奇了ใช้ในทางบวกเท่านั้นหมายถึง นี่มันมหัศจรรย์มากเลยนะเนี่ย มหัศจรรย์จะไม่ใช้กับเรื่องที่ไม่ดีถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นไทเฉินฉีเหรออันนี้มหัศจรรย์มากจำไว้นะครับเวลาที่เจอเรื่องราวอะไรที่มันแบบเกินความคาดหมายแต่เป็นไปในทางดี เฉินตัวนี้ยังใช้ได้อีกมักจะใช้คู่กับคำว่าเฉินเซียน นะคำว่าเซียนตัวนี้คนไทยสามารถที่จะเรียนรู้ได้ง่ายมากเพราะว่าคนไทยเวลาบอกว่าเฮ้ยไอ้นี่เซียนมากเลย นะการทำเรื่องราวอันนี้ไอ้นี่เซียนมากเซียนมากคืออะไรเซียนมากก็คือเก่งมากเป็นมือดี นะครับเฉินเซียนมักจะใช้เอามาควบคู่กัน นะครับดูตัวอักษรเซียนให้ดีตัวอักษรเซียนตัวนี้เนี่ยข้างหน้าจะเป็นตัวเหรินข้างหลังจะเป็นตัวซันมารวมกันเป็นตัวเซียน เหรินบวกซันได้เซียน จำไปเลยนะครับเหรินแปลว่าอะไรเหรินแปลว่าคน ตัวอักษรจีนเนี่ยเป็นอักษรภาพนะครับถ้าหากว่าเราแค่พูดอย่างเดียวเนี่ย เราก็อาจจะจำได้ช้าหน่อยแต่ถ้าหากว่าได้มาดูหน้าครูพี่ป๊อปไปด้วย นะครับได้เห็นตัวอักษรไปด้วยนะครับเหรินบวกกับภูเขาแปลว่าอะไรฮะคนนั่งอยู่บนภูเขา ไอ้หมอนี่ต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่เพราะว่าถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยก็คงจะมานั่งอยู่กับผมแบบนี้แหละฮะ แต่ถ้าไปนั่งอยู่บนเขาเนี่ยไอ้นั่นจะต้องเป็นเซียน นะคนธรรมดาจะไปนั่งอยู่บนเขาทำไมเล่านะครับทีนี้เอาเฉินกับเซียนนี่มาบวกกันได้ไหมได้สิครับ เฉินบวกกับเซียนเป็นเฉินเซียน เป็นทั้งเทพเป็นทั้งเซียน นะครับใช้ในการบรรยายเป็น adjective ก็ได้ นะครับเช่น อันนี้เก่งมากเลยเฉินเซียนจี จีคือระดับตัวจีตัวนี้คือ level นะตัวอักษรจีตัวนี้คือ level นะฮะขึ้นตรงนี้นะเฉินเซียนอยู่ตรงนี้นะ เฉินเซียนตัวนี้แปลว่าเทพเพราะนั้นเฉินเซียนบวกกับจี จีคือ level ถูกไหมเป็นระดับเป็นขั้นเป็นชั้นเพราะนั้น เฉินเซียนจีคืออะไร ขั้นเทพนี่谁啊我神仙级啊ทีนี้มาอธิบายคำว่าโจ โจนี่แปลว่าทวีป ถูกต้องไหม เฉินโจวเนี่ยก็คือดินแดนแห่งเทพที่หมายถึงใช้ในการเรียกอาณาจักรจีนโบราณ ปัจจุบันนี้ก็มีครับถ้าเอาโจวไปบวกกับคำอื่นเช่น ย่าโจว ย่าแปลว่าเอเชีย ย่าโจวจึงหมายถึงทวีปเอเชียโอโจวทวีปยุโรปเฟโจวทวีปแอฟริกา หลังจากที่ยานอวกาศเฉินโจวพุ่งขึ้นไปในท้องฟ้าไหม ท้องฟ้าเรียกเทียนคง ถ้าเกินท้องฟ้าไปอีกเรียก ไท่คง วิธีการจำอย่างนี้ก็ได้นะครับหลายคนถ้าหากว่าเคยเรียนภาษาจีนมาบ้างจะรู้ว่าตัวอักษรตัวไท่ตัวนี้ แปลว่าทู่ทู่นี่ไม่ได้หมายถึงดินสอทู่นะครับทู่ทู่ภาษาอังกฤษครับ too นะครับแปลว่า เกินไปไอ้นั่นเกินไปเวลาเราจะใช้คำว่าไท่ เช่นครูพี่ป๊อปจะหล่อเกินไปแล้วนะไท่ช่วยละ <laughs> ยกตัวอย่างนี้เดี๋ยวคนจะหายหมดนะเอาเป็นว่าครูพี่ป๊อปเริ่มจะแก่เกินไปแล้วนะฮะ ไท่เหล่าละ ดูนะ ตัวอักษรไท่ บวกกับ adjective บวกกับ了太老了แก่ไปแล้ว นะ太帅了帅ตัวนี้แปลว่าหล่อ สมมตินะไม่ต้องนึกถึงหน้าผมก็ได้นะฮะสมมติถ้าหากว่ามีดาราคนหนึ่งที่ท่านชอบ เดินออกมาปรากฏตัวออกมาแล้วแบบว่าโอ้โหเป็นฉากที่แบบ หล่อมากไม่ว่าจะเป็นในโทรทัศน์ในซีรีส์ในละครบนเวทีเสร็จแล้วคุณรู้สึกว่าโอ้โหแบบหล่อมากเลย นะฮะคุณจะบอกว่าไง อุทานว่าอย่างไร คุณต้องอุทานแบบนี้นะครับ太帅了โอเคไหม太帅了ถ้าเป็นผู้หญิงอะ太美了太漂亮了太อะไรเลยก็ได้ทีนี้太空อะ คำว่าคงตัวนี้เนี่ยนะครับดูตัวอักษรคงตัวนี้ให้ดีนะฮะแปลว่า อากาศ แปลว่า air คงชีแปลว่า empty แปลว่าว่างเปล่าเพราะฉะนั้นไทคงไทคงเหรอก็คือ รู้สึกว่ามันว่างเกินไปแล้ว ไม่ใช่หมายถึงว่ามีเวลาว่างมากนะครับแต่หมายถึงว่าไอ้จุดนี้มันเป็นจุดสุญญากาศที่มันแบบ มันว่างเปล่าเวิ้งว้างมากเกินไปแล้วไทคงเหรอ วิธีการจำผมกำลังทำไมถึงต้องเท้าความเยอะขนาดนี้เพื่อจะได้รู้ว่าไอ้บนอวกาศเนี่ยมันเวิ้งว้างขนาดไหนเวิ้งว้างมากเกินไปแล้วไท คง แต่สมมติถ้าคุณเปลี่ยนจากคำว่าไทคงคือมันไม่ค่อยคงเท่าไหร่ พอเปลี่ยนจากไอ้คงเนี่ยมันแปลว่าอากาศแปลว่าแอร์ที่มันเวิ้งว้างถูกต้องไหมฮะ พอเริ่มเข้าสู่ระดับชั้นบรรยากาศโลกเนี่ย เราจะใช้คำว่า เทียนคง อีกรอบนะครับเทียน คงคำว่าเทียนเนี่ยแปลว่าฟ้า เพราะฉะนั้นเทียนคงก็คือท้องฟ้าอย่าสับสนนะครับ ไล่อย่างนี้ไทคงเวิ้งว้างมาก ลงมาเทียนคงเทียนคงคือท้องฟ้า นึกออกไหมอย่าสับสนนะครับและนักบินอวกาศนะครับก็อย่าไปสับสนกับอาชีพนักบินพาณิชย์นักบินธรรมดา นักบินทั่วไปที่ขับเครื่องบินอยู่บนโลกเนี่ยนะครับเราใช้คำว่า飞行员อีกรอบนะครับ飞行员แต่ว่าถ้านักบินอวกาศหรือมนุษย์อวกาศนะครับ astronaut นะครับเราจะใช้คำว่า航天员อีกรอบนะครับ航天员เนื่องจากว่าเป็นยานอวกาศจีนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ดูแลเรื่องอาหารการกินไม่ได้เลยเทปนี้เราจะโฟกัสในเรื่องของอาหารการกินมาก คนจีนมีสุภาษิตว่าหมินอี时为天民以食为天อีกรอบ民以食为天民ตัวนี้หมายถึงคนหรือประชาชนในที่นี้ก็หมายถึงประชาชาติจีนคนจีนนะครับอีตัวนี้แปลว่ายึดเอา食คืออาหารเวยคือเป็นอะไรยึดอันนี้เป็นอันนี้เป็นเทียนคนเนี่ยนะครับมักจะยึดเอาอาหารเป็นเทียนเมื่อกี้สอนไปละแปลว่าท้องฟ้าแต่ในที่นี้หมายถึงพระเจ้าก็ได้ นะฮะก็คืออาหารคือพระเจ้าสุภาษิตอันนี้คนจีนเวลาอุทานเนี่ยสมมติถ้าว่า Oh my god ฝรั่งชอบอุทาน Oh my god นะครับคนไทยก็พัฒนามาเป็น OMG ภาษาจีนใช้คำว่าอะไร我的天อีกรอบนะครับ我的天我的คือของฉันเทียนคือฟ้าฟ้าในที่นี้เนี่ยหมายถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่เท่าฟ้าเพราะฉะนั้น我的天呀ให้ออกเสียงอย่างนี้นะครับเอาใหม่นะครับ我的天呀อุทานไว้ให้คล่องนะครับท่านจะดูเก่งภาษาจีนขึ้นมาทันทีเลยนะฮะแค่มันอุทานเข้าไว้ อย่างนี้นะฮะสมมติถ้าว่ามีอะไรที่มันแบบว่า太神奇了คือมหัศจรรย์มาก นะ神奇เรียนไปแล้วนะฮะตอนเปิดเทปเพราะนั้นท่านจะอุทานว่า我的天呀太神奇了พูดติดกันนะเอาใหม่นะ我的天呀太神奇了แปลว่า Oh my god นี่มันมหัศจรรย์มากเลยนะเนี่ย หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมครูพี่ป๊อป ณัฐพงศ์ลากันไปก่อนนะครับ今天的节目到此结束下周同一时间不见不散ไม่น่าเชื่อเลยนะครับแป๊บเดียวก็หมดเวลาแล้วนะครับ太神奇了มหัศจรรย์มากเลยนะครับ我的天呀 Oh my god.